ปูนนะที่ใช้ในการฉาบนะก็จะเป็นปูนเสือนะฮะปูนเสือ ฉาบโดยเฉพาะ นี่เวลาปาดขึ้นไปฉาบขึ้นไปมันจะติดกับเนื้ออิฐพอดีนะมันจะไม่หล่นไม่ตกนะถ้าเป็นลักษณะของเนื้อปูนแบบนี้นะ นี่นะฮะด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังคือเขาจะทำการเชื่อม นะครับเชื่อมเหล็กนะครับเป็นเหล็กกล่องลงมานะฮะ ยิงยาวลงมาแทนเสาฮะเราจะไม่ได้ใช้ในเสาในการทำเป็น เสาข้างหลังนะครับผม หลังจากที่มันแห้งนะครับพอสมควรนะครับก็ทำการลงฟองครับผมลงฟองน้ำนะ เมื่อทำการปั่นฟองเสร็จแล้วนะก็จะทำการเอาไม้กวาดนะฮะมาปัดนะฮะ ปัดพวกเศษทรายนะเศษทรายที่มัน
Okay.
เกาะบริเวณผิวออกนะครับผม ตอนนี้ก็คุยกับช่างคร่าวๆนะครับผมว่า จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการสร้างบ้านให้เสร็จนะฮะหลังนี้นะฮะให้เสร็จ ช่างว่าตีไว้ประมาณสัก ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้ครับผมมาทุกท่านพาทุกท่านมาอัปเดตนะ อัปเดตบ้านหลังนี้ที่ผมเคยมารีวิวนะครับซึ่ง ก็ห่างหายไปประมาณสัก2 อาทิตย์นะ
Okay.
ก็หลังจากที่ทำการก่ออิฐขึ้นไปนะ คลิปที่ผมทำการมาดูวิธีการก่ออิฐนะครับตอนนี้ก็ขึ้นไปหมดแล้วครับผม
Wow.
ก่ออิฐไว้หมด ฉาบเรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ
Okay.
ทำงานเร็วมากเลยครับ3 คนทีมงานช่าง3 คนแต่ทำงานเร็วอย่างกับ10 คนนะ ขึ้นหมดแล้วครับผมทั้งด้านหน้าด้านในห้องน้ำก็แบ่งห้องกั้นไว้แล้วครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ โอ้โห ฝั่งนี้ฉาบไปหมดแล้ว ข้างใน ใส่วงกบ ใส่บานประตูไว้เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่เอาประตูมาติดนะ
Wow.
หน้าต่างก็ขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังฉาบอยู่เลยนะครับผม โอ้โห จะเร็วไปไหนครับผม <laughs> ช่างจะเร็วไปไหน <laughs> ตรงนี้จะกั้นเป็นห้องน้ำ2 ห้องนะมีเข้าฝั่งนี้กับเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม แต่เข้าไปดูห้องน้ำก่อนทำการฉาบหรือยัง ก็ยังไม่ได้ทำการฉาบกันอะไรนะตรงนี้ไม่มีเสานะครับผมแต่เขาจะทำการ ก่ออิฐไปชนแต่ข้างในมันมีเหล็กนะฮะมันจะเป็นเหล็กกล่องนะฮะเหล็กกล่อง ยิงจากข้างบนลงมาหาฝังลงไปในคานเลยนะครับผมแล้วค่อยทำการก่ออิฐชนใส่กับเหล็กนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิควิธีการของช่างอีกแบบหนึ่งนะฮะ ห้องน้ำ มี2ห้องนะห้องนั้นที่พาไปดูเมื่อกี้นะแล้วก็มีห้องนี้นะ
Okay.
ห้องหนึ่งแบ่งห้องน้ำเป็น2ห้องนะครับผมล็อกหนึ่งนะ นี่นะฮะด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังคือเขาจะทำการเชื่อม นะครับเชื่อมเหล็กนะครับเป็นเหล็กกล่องลงมานะฮะ ยิงยาวลงมาแทนเสาฮะเราจะไม่ได้ใช้ในเสาในการทำเป็น เสาข้างหลังนะครับผม มันจะประหยัดนะฮะประหยัดงบก็คือไม่ได้ใช้ เสาในการทำเป็นเสาตั้งขึ้นนะฮะ ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆนะคลิปก่อนๆนะเขาจะทำการยกขึ้นไปเชื่อมข้างบนแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นเหมือนข้างหน้า นะจะไม่มีเสาสักต้นเลย นะครับแล้วก็ทำการเชื่อมเหล็กลงมานะ ใส่กับคานเทคานแล้วก็เชื่อมเหล็กขึ้นมาแล้วค่อยก่ออิฐนะฮะก่ออิฐทับเข้าไปก่ออิฐเสริมเข้าไป เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปนะฮะ ก็ประหยัดต้นทุนไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
Okay.
ก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะผม คือช่างเขาบอกว่า เขาจะทำแค่ประมาณสัก 30% นะฝีมือในการ จำในการฉาบเนี่ยครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับผม ที่ดินตรงนี้คือเขาเช่านะฮะเช่าเพื่อเขาจะทำปั๊มน้ำมันนะ
Okay.
เขาเช่าเจ้าของเก่าอยู่เจ้าของเก่าเขาไม่ได้ขายนะฮะเขาเช่าดังนั้นก็ทำเผื่อรื้อครับผม ก็ไม่ได้เอาเนียนมากนะฮะ เอาสัก 30% ช่างเขาบอก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการยกพื้นนะครับผม เจ้าของบ้านยกพื้นแค่อิฐก้อนเดียวนะก็จะประมาณนี้นะครับผม
Okay.
ถ้ายกเม็ดหนึ่งก็จะขึ้นไป ประมาณนี้นะอิฐประมาณ4ก้อนนะครับผม 4 ถึง 5เพราะว่าถ้าเทคานเข้าไปก็เป็นอิฐ5ก้อน นะครับความยาวเสาอยู่ที่5 เมตรนะครับผม ตอนนี้กำลังผสมปูนอยู่นะครับ เตรียมฉาบ นะ เนื้อปูนก็จะประมาณนี้ เอาแล้วปะนั่นบ่
ให้เอาหัวหน้าเนี่ย
โอ้หัวหน้าช่างนะบ่
นี่หัวหน้าช่าง
<laughs> หัวหน้าช่าง <laughs> ปูนนะฮะปูนที่ใช้ฉาบเนี่ยปูนอย่างฮื้อเอาฉาบนี่ฮื้อ ปูนนะที่ใช้ในการฉาบนะก็จะเป็นปูนเสือนะฮะปูนเสือ ฉาบโดยเฉพาะ น้ำหนัก40กิโล40กิโลเนี่ยใส่ทรายจักโค
7 ครึ่ง
7 ครึ่งวะ
ถ้าแปดใต้หลาย
ปูน1ลูก1กระสอบ ใช้ทรายอยู่ที่7 ถึง 8ถังนะฮะ ก็ความเหนียวความลื่น ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ฮะ กะว่าฉาบแล้วมันติดนะติดกับอิฐก็พอ นี่นะ นี่เวลาปาดขึ้นไปฉาบขึ้นไปมันจะติดกับเนื้ออิฐพอดีนะมันจะไม่หล่นไม่ตกนะถ้าเป็นลักษณะของเนื้อปูนแบบนี้นะ
Wow.
ถือว่าไปไกลมากครับ2 อาทิตย์ ประมาณ2 อาทิตย์ก็ได้ฉาบแล้ว
Okay.
ถือว่ารวดเร็วมาก ต้องพรมน้ำไปเรื่อยๆครับไม่ให้มันแห้งนะถ้ามันแห้งแล้วมันจะเอาไม่ทันนะครับผม เห็นไหมครับ พรมน้ำไว้แล้วก็ทำการปาดเกียร์ทำการปั่นให้มัน เรียบในระดับหนึ่งนะแล้วเขาก็จะเอา ฟองน้ำนะฮะลงปั่นอีกครั้งหนึ่งให้มันเรียบเนียนแบบนี้นะ เป็นเรียบเนียนไปเลยตอนนี้ก็กำลัง ปั่นในรอบแรกเฉยๆนะครับผม
Okay.
ในรอบแรกนะหลังจากที่เอาปูนป้ายขึ้นไปเสร็จแล้วก็ทำการให้มัน แห้งสักพักแล้วก็ปั่นปั่นปั่นไปฮะ ก็ราคานะผมเดี๋ยวผมจะมาบอกราคาที่ ได้สภาพเท่านี้นะครับผมก็คือมีหน้าต่างนะบานสำเร็จ3บานบานละ 1,700 บาท มีวงกบนะวงกบใส่ประตูวงกบไม้นะวงกบไม้2บาน บานเท่าไหร่ก่อนนะ บานละ800ป่ะ แมน วงกบบานวงกบไม้นะฮะ ขนาด เท่าไหร่2 เมตรมันบ่ อ๋อ เมตรคูณเมตร80วงกบเมตรคูณเมตร80 2บาน บานละ800นะครับ ยังเหลือประตูนะประตูยังไม่รวม ก็ก่อขึ้นมาอิฐ 2,000 ก้อนได้ประมาณเท่านี้นะครับผมได้เท่านี้นะ ก็มีบล็อกลมมีบล็อกอันนี้รวมๆกันนะ ก็ไล่แล้วครับทั้งค่าเสา ค่าช่าง ค่า โครงเหล็กค่าหลังคาทุกอย่าง ที่ได้ประมาณนี้ นะครับ หมดงบไปทั้งหมด ประมาณ 150,000นะครับผมได้เท่านี้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ ราคาเหล็กแพงนะฮะราคาอุปกรณ์ก่อสร้างพวกเหล็กพวก เนี้ยหลังคา มันก็จะงบก็จะบานปลายนะครับผมถ้าใครอยากสร้างบ้านช่วงนี้นะครับผม หลังจากที่มันแห้งนะครับพอสมควรนะครับก็ทำการลงฟองครับผมลงฟองน้ำนะ ทำงาน 30% ช่างว่า ไม่ได้เอาละเอียด 100% เอาแค่ 30% เผื่อลื้อครับผมเผื่อลื้อ นะมันเป็นที่ที่เช่ามานะครับไม่ได้เป็นที่ของเจ้าของบ้านนะฮะ เช่ามาเช่าพื้นที่เปล่านะมาทำเองนะ สัญญาจักปีนี่ สัญญา10 ปีนะครับ10 ปี
Wow.
ก็นับจากวันนี้ไปอีก10 ปีครับผมถ้าเขาบอกให้ออกก็คงจะได้ทุบนะครับได้รื้อออกนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะโอเคเรามาดูวิธีการทำนะฮะลงฟองกัน <laughs> ช่างบ่นอยู่ครับผมช่างบ่นอยู่ทำแล้ว ทุบทำแล้วทุบเหรอช่างเลยว่าโอ้ไม่ไหวนะช่างก็เลยทำแค่ 30% พอ ทำสวยแล้วเสียดายเวลาทุบนะฮะ ไม่น่าล่ะทำไมถึงเร็วทำงานแค่ 30% เองนะครับความละเอียดนะ ถ้าทำ 100% อีกน่าจะนานกว่านี้นะครับผม
Okay.
เพราะว่าช่างฝีมือครับผม แต่ว่า 30% ก็ดูครับ เห็นไหม <laughs> ขนาด 30% นะเนี่ย
Wow.
<laughs> งาน 30% ครับ ก็ถือว่าดูดีนะฮะถือว่าดูดีอยู่นะครับ 30% ของงานช่างครับบอก ก็เหลือฉาบตกแต่งอีกครับข้างในนะเดี๋ยวออกไปฉาบข้างนอกอีกอาทิตย์หน้านะครับ เมื่อทำการปั่นฟองเสร็จแล้วนะก็จะทำการเอาไม้กวาดนะฮะมาปัดนะฮะ ปัดพวกเศษทรายนะเศษทรายที่มัน เกาะบริเวณผิวออกนะครับผม มันก็จะทำให้ เวลาเราเอามือไปสัมผัสมันจะไม่เป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับผม กว่าจะได้เงินเขานะ ตารางเมตรละ60 บาทนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผม งานฝีมืออยู่นะฮะ ก็มีคนถามมานะฮะ <coughs> ถามมาว่าบ้านหลังนี้มันกี่ตารางเมตรนะ ก็คือ ระยะห้องนะฮะระยะห้องก็จากแต่ละเสาไปหาแต่ละเสานะ ก็คือ4 เมตรนะผม ระยะห้อง4 เมตรลึกเข้าไปอีก4 เมตรนะผม เสาทั้งหมด12 ต้นนะข้างหน้านี่เป็น3ล็อก ตัวข้างในลึกเข้าไปอีก2ล็อกนะ
Okay.
ต่อข้างออกไปอีกนะต่อข้างออกไปอีกประมาณสัก2.50 เมตรนะครับผมต่อข้างหลังพูดผิดนะตัวข้างหลังออกไปอีก นะ พื้นที่ใช้สอยก็คือ หน้าฉากนะหน้ากว้างความยาวอยู่ที่12 เมตรนะฮะลึกเข้าไปอีก10 เมตร 50นะครับ10 เมตรครึ่ง ก็ตก พื้นที่นะฮะพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่126 ตารางเมตรนะครับผม ซึ่ง ใช้งบประมาณในการทำได้ ลักษณะนี้นะครับผม อยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทครับ ลักษณะนี้เลยนะ ลักษณะที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับการฉาบนะ ตอนนี้ก็คุยกับช่างคร่าวๆนะผมว่า จะใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการสร้างบ้านให้เสร็จนะฮะหลังนี้นะฮะให้เสร็จ ช่างว่าตีไว้ประมาณสัก 300,000 นะฮะ 300,000 ถึง 350,000 นะ ได้หนึ่งคือ ฝ้านะสเต็ปฝ้าคือฝ้าฉาบเรียบ นะไม่ใช่เป็นฝ้าหลุมนะเป็นฝ้าฉาบเรียบ สุขภัณฑ์นะครับข้างในตัวส้วมชักโครกทุกอย่าง
Okay.
สิ่งได้เฮ็ดอยู่บ่ กาวา ห้องครัวนี่ พวกซิ่งพวกอย่าง บ่ใช้กันปะ ตรงนี้ก็จะใช้กรงเหล็กขึ้นนะครับ ปูพื้นเทพื้นปูกระเบื้องทุกอย่าง เสร็จน่าจะงบประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 350,000 นะ ตีเผื่อๆไว้ครับเผื่อค่าอุปกรณ์มันแพงครับช่วงนี้ ค่าเหล็กค่าอะไรมันแพง ประตูทุกอย่างหมดพร้อมขึ้นอยู่นะประมาณสัก 350,000 นะครับผมพร้อมขึ้นอยู่ นะครับ แต่ยังไม่รวมค่าช่าง <laughs> ช่างมา ค่าช่างไม่เป็นไรแล้วค่าช่างเอาฟรีก็ช่างมา <laughs> ทำให้ฟรีอยู่ <laughs> ทำแล้วจะได้ทุบอยู่ช่างมา <laughs> นะค่าจ้างค่อยคุยกันนะ แต่ถ้ารวมค่าจ้างเข้าไปแล้วอยู่ที่เท่าไหร่ ฮอดว่า400,000ก็จะประมาณ บ่ฮอดก็สิประมาณเกือบๆเนาะ ประมาณ 400,000 เนาะ
Okay.
นะครับ ถ้ารวม ค่าอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ประมาณสัก 350,000 บวกค่าช่างเข้าไปอีกประมาณ 400,000 กว่าๆนะ 400,000 กว่าๆไม่ถึง5นะฮะไม่ถึง 500,000 400,000 กว่าๆ 400,000 ต้นๆด้วยซ้ำนะครับผม ก็โอเคครับผมก็เอาไว้เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่อยากจะทำบ้านลักษณะนี้ครับผมทำเป็นห้องเช่าหรือห้องแถวนะครับผม ก็เห็นสอบถามมาหลายคนนะถ้าจะทำห้องแถวนะผมแนะนำให้ประมาณสัก4.50 เมตรนะครับเสายาวนะฮะความยาวของเสา เป็นหน้า6นะฮะ ก็จะประหยัดลงนะครับผมก็ งบก็อยู่ประมาณอย่างที่บอกข้างต้นนะครับผม ถ้าใช้ของดีหน่อยก็จะบานปลายนะครับ ช่วงนี้ เหล็กก็จะแพงนะฮะ โอเควันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูนะฮะได้ชมกัน เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจในงานแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ